ไปเฮ็ดอีหยังเลย
ไปเฮ็ดเวียก ไปปรับดินอยู่สวนอะไรกะไปเทพื้น
ไปเทเพิด <laughs> จะถามก่อนแล้วว่าพร้อมแล้ว
คลิป พอแล้วบ่เบิ่งหน้าไอ้เผิงออกมาแต่ดองเพิ่นสิแหวซอยเวียก
พร้อม คอยพร้อม พร้อมเสมอ นี่แหละทุกคนเฮาสิไปอัน สวนของอลิตาเนาะบ่อนเพิ่นเฮ็ดเรือนใหม่แล้วเฮาสิไปซอยเวียก เทพื้นเนาะทุกคน เออ แต่ว่า <laughs> ประเด็นอยู่ที่ว่าบักอาโกย
ประเด็นคือว่า
เออ สมมุติว่าพ่อพ่อแม่จะว่าว่ามาเฮ็ดหยังข้อยสิตอบแนวใด
อ้าวเราจะไปเฮ็ดหยังซะ
ไปซอยเวียกเจ้า
ก็ตอบ แต่ก็ตอบแนวนั้น
อืม ไปซอยเวียกเจ้า แล้วก็มาหลอกลูกสาวเจ้า
เอา อย่าว่าเลยเลย
<laughs> หยอกหยอก
คลิปก่อนทุกคนเห็นนาริตาเฮ็ดเวียกผู้เดียวเลยถามว่า
เอ อ
ไปยังคือบ่เอาเบาเผิงไปซอย ตอนไหนเผิงเราคาเวียก
เออ ข้าเวียกทุกคน
คาเวียกตอนน่ะ
เออข้าเวียกตอนนี้เขาวางเวียกแล้วเนาะเขามาแต่งานดองหมู่ย่านแต่เพิ่นหายแลนมาใส่เกียร์มาเลย
แต่มื้อนี้ วาง คลิปก่อนน่ะบอก
เออวังกี้นี่แหละ
เฮาหาก็ออกมาแต่งานดองเลย ไอ้เผิงเราก็สิเมื่อพะลาน แต่เราสิแวะซอยเวียกอลิตาก่อน ไปกินข้าวแรงเลยถึงสิมื้อ
พร้อมเลย
พร้อมบ่
เออพร้อม พร้อมพร้อม
พร้อม
<laughs>
เสียอยู่บ่
เออสู้นะทุก
กองเสียทางหลัง
ไฟที่บ่เป็นเฮานี่บ่กดดันที่สุด เออไปไปทุกคน
สิพาไอ้เผิง
เอาสิไปแล้วสิว่าแนวใดก็ว่าปะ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  let's go
พาไอ้เผิงไปหาพ่อแม่
เออ หนูไปโรงเรียนมีคนทักว่าหนูเป็นเขมร หนูเป็นเขมรตรงไหนไปทุกคน นี่โอ้บรรยากาศงามแห่งนี่
ตอนนี้
เจอกันอยู่สวนเด้อทุกคนตอนนี้อยู่ไสเนี่ย
เซโน
เชโน บาย
อืม
ตอนนี้เฮาฮอดดงเห็นแล้วนะทุกคน กดดันแห้ง <laughs>
เขาเมื่อเป็นเครื่องก่อนทุกคน
เขามาเปลี่ยนเครื่อง
แล้วก็ไปออกให้งาน
อันนี้ตาเปลี่ยนแต่คอยบ่เปลี่ยนเขาสิไปลุยสุดนี้เลยแล้วคอย